บอสโจ หนุ่มโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับผม เพิ่นว่าจังสี่พี่น้องครับ ขอขอบพระคุณคุณครูสลาคุณวุฒิที่นำเพลงเทิงบาปเทิงคิดฮอด ไปสานต่อในเวอร์ชันน้องหนิงหนิงคำพนางปังปังเด้อครับ พี่น้องครับต้องบอกว่าจังสี่นะฮะสำหรับผลงานเพลงนี้มาแห้งอีหลีเอาแม้นว่าสิบ่ได้อยู่ในค่ายท็อปไลน์แต่ว่าข่อยกับสีวอพี่น้องครับเพราะว่าอย่างนะฮะบ่ว่าสิเป็นทั้งคุณครูสลาบ่ว่าสิเป็นทั้งหนุ่มโจ บ่ว่าสิเป็นทั้งหลายๆคนพี่น้องครับก็มีความเกี่ยวของกับท็อปไลน์ดังนั้นพี่น้องครับต้องบอกว่าผลงานเพลงเทิงบาปเทิงคิดฮอดนะฮะจากเสียงร้องของน้องหมิวรัชดาพรสาวหน่อยลำเพลินโชว์เลิศอีหลี บอกเลยว่าปังอีหลีพี่น้องครับผม จนคุณครูสลาเอาผลงานเพลงนี้เพจในเวอร์ชันของน้องนิงนิงคำพนางเพิ่นว่าจังสันนะครับ บัดที่นี่พี่น้องครับหลังจากนั้น หลังจากที่หนุ่มโจออกมาบอกว่าจังสี่ปั๊บนะฮะนี่เลย เจ้าของผลงานเพลงพี่น้องครับผม เป็นเกียรติมากๆค่ะน้องหมิวรัชดาพรวาจังสันพี่น้องครับผม ส่วนคนแต่งเพลงบัดที่นี่อาจารย์บิ๊กภูมิลินบอกว่าป๊าด ภูมิใจเด้ครับนี่อาจารย์บิ๊กภูมิรินออกมาว่าแบบนี้นะครับ ส่วนหนิงหนิงคำพนางบัดที่นี่เจ้าของผลงานเพลงที่สิได้ลองต่อไปพี่น้องครับบอกว่าฝากติดตามด้วยนะคะ เอาพี่น้องครับผมถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ในแวดวงวงการเพลงกันเรากันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งหนุ่มโจยมนินสาวหน่อยเพชรบันแพง หรือว่าสาวหนิงหนิงคำพนาง คุณครูสลาคุณวุฒิรวมถึงสาวหมิวรัชดาพรจากหมอลำสาวหน่อยลำเพิ่นโชว์พี่น้องครับล้วนแล้วเป็นพันธมิตรที่ดีต่อบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ของเราพี่น้องครับ และผลงานเพลงเทิงบาปเทิงคิดฮอดโอ้กระแสมาแห้งอีหลีพี่น้องครับหนาเวทีเล่นกันแตกสดสวด บอกเลยว่าถึกใจหลายผู้หลายคนฟอนกันหวานๆเต้ยกันแบบยาวๆพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่คือผลงานเพลงเพราะๆอีกหนึ่งผลงานเพลงเนาะพี่น้องเนาะที่มีการต่อยอดรวมถึงเวอร์ชันของน้องนิงนิงคำมานาเดี๋ยวมาว่ากันพี่น้องครับเสี่ยวไม่ได้รูปแบบใดคุณครูสลาคุณอาวุธต้องบอกว่าเยี่ยมอยู่แล้ว ไว้ใจได้อยู่แล้วพี่น้องครับผมเอ้านี่คือเรื่องราวที่นำมาเว้าสู่กันฟังพี่น้องครับผมใส่ดูหลานุ่มโจมียังอัปเดตอีกบอในช่วงถึงท้ายนี่นะครับ เอามาร่ำสาวหน่อยเพชรบันแพงกับฝากติดตามเพื่อนแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นนี่เด้นี่เด้แล้วบอกว่ายังติดมาแรงในประเทศไทยจ้าว่าสันตัว อยู่อันดับที่ใดแล้วตอนนี้นะฮะ อยู่อันดับที่25มาแรงพี่น้องครับก็คือเพลงก็ค่อยๆไปค่อยๆเล่นของเพื่อนเนาะตามหน้าที่เพื่อนไปนะครับผมเอ้าฝากติดตามหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยกันแล้วกันขอบคุณนะเด็กมงพี่น้องครับฤดูกาลนี้ ยังไม่ได้ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้เลยนะ แต่ว่าก็จะรอติดตามเหมือนกันว่าเสี่ยวไม่ได้รูปแบบใด เห็นในโซเชียล เห็นแสงสีเสียงอลังการต่อการตา เห็นเวทียิ่งใหญ่จอ LED มากมายก่ายกอง รอเมืองคือกันพี่น้องครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเพิ่นมาในละแวกกรุงเทพปริมณฑลทั้งสี่เดี๋ยวถ้าเกิดหนุ่มจิระได้ไปเมืองแล้วสิเอามารีวิวสู่หมู่เจ้าฟังว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลิศบอประทับใจบอปังบอส่วนสาวน้อยลำเพลินโชว์ข่อยการันตีให้ได้พี่น้องครับ เพราะว่าอย่างโอ้ย ม่วน เครื่องเสียงดี หน้าเวทีสว่างสดใส เป็นแบบว่าเมืองแบบง่ายๆ พี่น้องครับผม แล้วก็ม่วนๆ พร้อมนะฮะ เอาหมอลำบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ภายใต้การดูแลของนี่แหละเนาะ หนุ่มโจหรือว่าบอสโจเนี่ยก็ฝากสนับสนุนเพิ่นแหน่กันแล้วกันพี่น้องครับผม เอามื้อนี้ประมาณนี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เจอกันได้คุยกันได้นะครับผมทางช่องท็อปไลน์ทีวี 18 นาฬิกา 35 นาที ถึง 19 นาฬิกา 35 นาทีนะครับ หม่องนี้มาม่วนนำกันพี่น้องครับ หน้าจอทีวีก็ดี หรือว่าทาง Facebook Fanpage ของท็อปไลน์ทีวีและท็อปไลน์แฟนก็ดีเช่นเดียวกันพี่น้องครับ มื้อนี้หนุ่มจิระพร้อมทีมงาน